นี่จ้ะแกะเป็นตัวมาแบบนี้แล้วเรียบร้อย ผัดอันเฮ็ดส้มผักบ่ทันได้เป็นคักเฮาก็เปรี้ยวแบบน้อยๆเอามาลองซิมจ้ะ มามาจ้ะมากินนำกันแซ่บ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อกับผัด Madam Bannok Channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้ผัดได้อาหารว่างมาสู่กินจ้า เอาบ่แม่น <laughs> มื้อนี้ผัดได้ยำจ้ายำวุ้นเส้นจ้ายำวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่หอยเนาะจ้ะ ยำ บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งจ้า แฟนผัดเฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวนี่ล่ะ <laughs> ก็เลยเฮ็ดคนละมุม เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ โอ้ โหตาลิง บู
What that mean?
สวดจานจุ่มบุ่มจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ายำวุ้นเส้นผัดบ่มีหมูสับใส่เนาะจ้า ใส่กุ้งกับอัน หอย หอยแมงภู่เขาแกะ โตนมาแล้วจ้ะ ถุงละพัดซื้อมาถุงละโลบ่แพงดอกแต่พัดจำบ่ได้ว่าจักบาท นี่จ้ะแกะเป็นโตมาแบบนี้แล้วเรียบร้อย ผัดอันเฮ็ดส้มผักบ่ทันได้เป็นคักเฮาก็เปรี้ยวแบบน้อยๆเอามาลองซิมจ้ะ มามาจ้ะมากินนำกันแซ่บ ยำวุ้นเส้นจ้ะมาเด้อพี่น้องจ้า ผักกะผัดก็มีสลัดคือเก่าละจ้ะ แล้วก็ผักชีล้อมแตงมาจ้ะ แซ่บจ้ะ ถ่ายรูป วุ้นเส้นยังร้อนๆอยู่พี่น้อง ท่านได้เป็นดีอยู่พี่น้องอยากกินกับป่นคือสิแซ่บ สมผัก
Can't make anything.
แซ่บ
Too much.
แซ่บจ้ะพี่น้อง พริกกระเบิดกินละพี่น้องจ้าพริกสด เฮ็ดยำนี่เบิดละสุดท้ายละ ไทย ว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้องเผ็ด อืม
It is good.
เผ็ด เผ็ด ทำอะไรลูซิเฟอร์ แมวอยู่ข้างหลังจ้ะ แซ่บบ่
I think a little bit more. Maybe.
You think we have enough food for lunch?
I think so.
That's it.
อืม เป็นเรื่องเผ็ดเนาะ แซ่บบ่ พาก็บ่เข้าใจว่าบักเขือเทศพาสิใส่มาหยังเนาะจ้ะ ใส่มาก็บ่กินแหม เผ็ด
I have to save money for buy GoPro before go Thailand. Buy what? ชอบชอบ I have to make money first before I can buy something more. I have to pass that first.
Salad together. Perfect. I don't try to eat with pizza salad. Salad. อาหารอีสานเวอร์ชันไทยเวอร์ชัน Not เปรี้ยว from vinegar เปรี้ยว from steak.
Want to eat more. Take one big glass of.
ไม่รู้
You have only three way, maybe better.
เบิดจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้พัดกับพาไปกินยำวุ้นเส้นเนาะมาเร็วไปเร็วบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจังไดพัดก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พัดในเด้อจ้าผู้ใดแวะเข้ามาเบิ่งก็ ฝากในเด้อจ้าแล้วก็ผู้ใดเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพัดก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าพัดก็จะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้พัดแหน่จ้ามื้อนี้พัดขอตัวลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ